สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เรื่องที่ดิฉันจะพูดถึงและภาพที่จะให้ดูบางครั้งมันอาจจะ ไม่ได้ข้องเกี่ยวกันหรือบางทีก็ไม่แน่ อาจจะข้องเกี่ยวกันอย่างใกล้ชิดก็เป็นได้ไปดูกันค่ะว่าเรื่องอะไร ค่ะทั้งสี่ภาพนี้เป็นภาพที่แคปมาจากไลฟ์ของลาเต้นะคะ ลาเต้เอาคลิปสั้นๆ ฟังจากเสียงคือเราไม่เห็นว่าเป็นใครนะแต่เสียงที่ได้ยินผู้หญิงผู้ชายคุยกันก็คือเป็นเสียงของ MI6 แล้วก็อีธานโดยผู้ชายในกำลังสาธิตวิธีการเปิดไวน์นะคะ ว่าจะเอาจุกไม้คอกเนี่ยออกมาได้ยังไงอะไรยังไงก็สาธิตด้วย ต้องเรียกว่า couteau suisse หรือเขาเรียกมีดสวิตนะคะมันจะเป็นมีดของแมคไกเวอร์สารพัดอย่างที่ MI6 ใช้ก็จะเป็นขนาดเล็กหน่อยนะคะขนาดเล็กหน่อยแต่ก็โดยมาก couteau suisse เนี่ย ฟังก์ชันสำคัญที่จะต้องมีก็คือเป็นไอ้ตัว เปิดไวน์ ไม่ใช่เสถ้าภาษาฝรั่งเศสเฉพาะที่เปิดไวน์เขาเรียก tire-bouchon ค่ะเป็นตัวดึงเอา bouchon ก็คือตัวจุกนะคะ tire-bouchon จะต้องมีฟังก์ชันอันนี้อย่างแน่นอน แม็กไกเวอร์ของเราก็ใช้มีดสวิตบางๆเนี่ยเปิดไวน์นะคะแล้วก็สอนวิธีว่าจะต้องค่อยๆหมุน ที่จริงถ้าเป็นไวน์ออสเตรเลียโดยมากไวน์ออสเตรเลียเดี๋ยวนี้จะเป็นจุกเกลียวนะคะ ถ้าเป็นไวน์ที่มาจากทางยุโรปหรืออเมริกาก็น่าจะยังใช้จุกไม้คอกอันนี้เป็นดั้งเดิมอยู่นะ ทีนี้ MI6 ก็โชว์เหนือด้วยการ เดี๋ยวจะเปิดขวดคือสอนเปิดขวดแต่ปรากฏว่า ทำที่เท่าที่ดูสภาพไอ้จุกที่พอดึงออกมาแล้วเนี่ยคือข้างล่างเหมือนมันจะเน่าๆนะคะมันจะแตกค่ะไอ้จุกพวกเนี้ย ถ้าลงไปลึกๆมันก็แตกทันทีเหมือนกันแต่ถ้าลงไปไม่ลึกเวลาดึงออกมาได้มันจะดึงได้เฉพาะไอ้ตรงช่วงที่มันแห้งอยู่ ไอ้ที่มัน เปียกๆหรือมันเน่าๆมันก็จะติดอยู่ในคอขวดก็ถึงต้องค่อยๆไปทำซ้ำสองนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดที่ดิฉันบอกว่าภาพที่จะเห็นกับเรื่องที่จะคุยเนี่ยมันอาจจะสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ถ้ามีการจงใจ หรือมันอาจจะไม่สัมพันธ์อะไรกันเลยก็ได้เพียงแต่บ่งบอกอะไรเราบางอย่างโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมมีการจงใจนะคะดิฉันไม่รู้ว่า ราเต้ไปเอาคลิปอันนี้ของเขามาจากไหน และเป็นคลิปที่เพิ่งโพสต์หรือเป็นคลิปเก่า ถ้าเป็นคลิปเก่าความจงใจจะไม่มีแต่ถ้าเป็นคลิปที่เพิ่งโพสต์ความจงใจมันจะมีโดยมากเวลาเราพูดถึงไวน์ประเทศที่เราจะคิดถึงว่า ดื่มไวน์ แล้วก็คือไวน์จะดีที่สุดดูเลิศที่สุดก็คือเป็น ของประเทศฝรั่งเศสดิฉันไม่ได้บอกประเทศอื่นๆอย่างโปรตุเกสหรือสเปนอะไรเงี้ยอิตาลีไวน์จะหุ่งจะห่วยนะคะมันจะไม่เหมือนกันแต่ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าพอนึกถึงว่าเครื่องดื่มเหมือนกับเราถ้าพูดถึงเยอรมันปุ๊บจะไม่มีใครนึกถึงไวน์เราจะนึกถึงอะไรคะเบียร์เบลเยียมเหมือนกันเบียร์ ถ้าไวน์ก็คือฝรั่งเศส หรือพอเราพูดถึง พวกฟอร์มาตพวกเนี้ย กามองแบร์ก็ต้องฝรั่งเศสทันที หรือเราพูดถึงหอยทากเราจะนึกถึงฝรั่งเศส อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะก็จะเช่นกันค่ะดิฉันก็กำลังสงสัยว่าถ้าโพสต์ใหม่ๆการ ที่เอา วิธีการเปิดไวน์มานำเสนอแล้วปรากฏว่าเปิดออกมาแล้วปรากฏว่าไวน์อันนั้นมันเหมือนจะ เน่า ดิฉันเรียกเน่าง่ายๆนะคะเรียกแบบง่ายๆเลยเพราะว่าไวน์ที่เวลาเราเปิดเห็นไหมคะถ้าไปกินตามร้านอาหารในเวลาเขาเปิดไวน์เขาจะเอามาให้เราดมก่อน แล้วก็รินนิดนึงมาให้เราชิม ว่าเราจะรับไวน์ขวดนี้ไหมรสชาติเป็นไปตามที่เราคิดหรือไม่อะไรยังไงมันจะมีไวน์ที่พอกินปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นกรดกลิ่นเตนาง ค่อนข้างจะแรง ไวน์พวกนี้เราจะเรียกว่า bouchonné bouchon คือจุกนี่นะคะ ไวน์ที่มันมีกลิ่นเหมือนมีกรดมันเปรี้ยวมีกลิ่นเหม็นเหมือนจุกขวดไวน์เนี่ยที่เราเรียก bouchonné เนี่ย อันเนี้ยมันเกิดขึ้นจาก เชื้อเห็ดลาบางอย่างมันมาจากไอ้จุกของไวน์นี่นะคะแล้วมันไปทำปฏิกิริยาเคมีทำให้ไวน์ทั้งขวดเนี่ยการหมักการ ดำเนินไปของมันเปลี่ยนไปมันก็จะเป็นมีกลิ่นเน่าๆกลิ่นเหมือน ลังกระดาษที่ไปแช่น้ำแล้วมันเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออะไรที่มันไม่แห้งเป็นกลิ่นแบบนั้นกลิ่นอับ แล้วก็มีรสเปรี้ยวจนเกินกว่าเหตุ อันนี้เขาจะให้ชิม แล้วโดยมากเวลาถ้าเราเปิดไวน์เนี่ยนะคะพอเปิดปุ๊บเราพอจะรู้เลยว่าเฮ้ย สงสัยไอ้ไวน์นี้จะเน่าเคยซื้อไวน์มาที่เขา เก็บไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เขาเก็บสภาพไหนอะไรยังไงนะคะแต่พอเราเปิดปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าจุกมันแตกแบบเนี้ยแล้วจุกข้างล่างนี่มันจะแฉะๆเน่าๆเราจะรู้เลยว่าไอ้ไวน์นี้กินไม่ได้แหละ กินไม่ได้แน่นอนต้องถ้าสมมุติว่ามาเจอแบบนี้เนี่ยนะคะ ตามร้านที่นี่เขารับคืนนะคะเก็บใบเสร็จเอาไว้เวลาซื้อไวน์ซื้ออะไรแล้วก็เอาไปขอคืนไปขอเปลี่ยนขวดได้เพราะว่าดูท่าทางแล้วไวน์ข้างในมันจะ ถามว่าไวน์เน่าดื่มได้ไหมเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพดื่มได้แต่มันเสียสุขภาพจิตว่าเราอุตส่าห์ซื้อมาแพงๆจะเปิดขวดจะอะไรแบบเนี้ยมันเกิดมาเป็นอย่างนี้ซะเราจะทำยังไง โดยเฉพาะโดยมากมักจะเกิดกับไวน์ที่ เก็บไว้นานๆไวน์มันจะเก็บได้นานแต่ถ้าเราเก็บไม่ถูกที่ไม่ถูกสุขลักษณะของไวน์มันก็จะเกิดอาการจุกเน่าแล้วก็ทำให้ไวน์เสียไปทั้งขวดได้อย่างไวน์ของ MIC ที่เอามาเปิดโชว์น่าจะเป็นไวน์ที่เน่าอย่างที่ดิฉันบอกนี่นะคะ ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้จงใจ ก็จะเป็นเรื่องแค่เรื่องบังเอิญเนาะแต่ถ้าเขาจงใจนี่ก็คือเขาจะบอกว่าเขาเปิดโปงอียานได้นั่นเองสิ่งที่ดิฉันจะพูดถึงก็คือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันพฤหัสหลังจากที่มีอคันตุกะมาเยี่ยมบ้านดิฉันนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ดูเหมือนจะมีการเตรียม กันมาก่อน เตรียมจากอะไรคะมันเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ มันเริ่มต้นจากโพสต์ชุมชนช่องจันทร์ศรีเมื่อ5วันก่อนที่มีการแจ้งว่าเดี๋ยววันพฤหัสนี้นะคะจะมากระชากวิญญาณปอบจะมาขุดและวันพฤหัสที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าเอเมซิสสำแดงความเป็นผู้เป็นนักจิตวิทยาเป็นผู้มีทรงภูมิรู้ในการที่จะมองสภาพหน้าตามองวิธีการพูดมองอะไรแล้วก็สามารถจะคาดเดาได้ว่า ปูมชีวิตของอียานจะต้องมาจากไหนอะไรยังไงประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไง พฤหัสบ่าย มีอคันตุกะมาที่บ้าน พอออกจากบ้านปุ๊บ ก็มี 10G โพสต์ชุมชนขึ้นมา ซึ่งดิฉันไปตอบนะคะ ก็ไปคุยต่อแต่ 10G ไม่มาตอบอะไรเลย ไม่มาคุย อะไรไม่มากดอะไรเงียบไปสนิทใจซึ่งมันผิดลักษณะเจ้าบ้านอยู่เนาะมันจะผิดลักษณะเจ้าบ้านอยู่ ทีนี้เนี่ย พอ 10G มาโพสต์ดิฉันไปตอบ คุยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ก้ำเกินอาคันตุกะของดิฉันเลยนะคะไม่มีเลยนะ ก็เป็นพูดด้วยกันดีว่าเขามาจริงเขาเอานู่นเอานี่หอบมาแล้วก็ขอบคุณ ดิฉันทำคลิปอาคันตุกะไปฟังแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมีแต่เล่าว่ามีคนมาแล้วก็ขอบคุณ ที่มาเยี่ยมเยือนมานั่งคุยกัน แต่ปรากฏว่า ทุกคนหยิบเอาต้นตอว่าอาคันตุกะของดิฉันเนี่ยบิดเบือนหมายถึงคลิปนะคะ ดิฉันเอามาพูดบิดเบือนก็เลยทำให้แขกที่มาเยี่ยมเนี่ยรับไม่ได้ต้องออกมาเผยความจริงทั้งหมด เขาก็จะพูดย้ำๆกับทุกที่ที่เขาไปออก StreamYard ด้วยว่าเขาไม่คิดจะเอามาพูดหรอกนะ ถ้ายานไม่บิดเบือนก่อนแต่บายานเนี่ยชั่วร้ายมากเป็นคนที่สารเลวมากบิดเบือนเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาความจริงมาพูดว่าสภาพของยานเนี่ยมันเขามาเขาเอาความจริงมาพูดว่าเขามาจงใจที่จะ เหมือนกับจะมาทะเลาะมาตีด้วยมาถามว่าทำไมยานถึงด่าเขา ถึงแขวนเขา ซึ่งพอถึงจริงๆเขามาเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องนี้ดิฉันก็จะตอบตรงๆอย่างที่เล่าไปหลายครั้งว่าที่แขวนที่พูดถึงเพราะอะไรอยากจะถามเขาว่าคุณรู้จักสาวิตรีดีเหรอ ค่ะ แต่แขกของดิฉันเนี่ยไม่ได้ถามถึงเรื่อง ว่าทำไมดิฉันถึงไปว่าเขาเอาเข้ามาแขวนในคอมเมนต์นั้น แต่เมื่อคืนที่เขาไปออกรายการในช่อง MI6 อย่าลืมว่า แขกของดิฉันเนี่ยไปออกรายการ stream มาหลายช่องแล้วก็มีหลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยคือเป็นเธอตอนนี้เธอเป็นดาวโดดเด่นดังโดยข้ามคืน ถ้า สมมุตินะคะถ้าเขาไม่มาบ้านดิฉัน ก็จะไม่ดังอย่างนี้จะไม่มีใครพูดถึง หรือถ้ามา แล้วไม่เอาดิฉันไปพูดก็จะไม่มีใครพูดถึง หรือถ้ามาแล้ว 10G ไม่ไปโพสต์อะไรดิฉันก็คงจะไม่พูดถึงอะไรก็จะรอดูว่าจะมีใครพูดถึงไหมเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะที่ดิฉันบอกว่ามันเหมือนการเตรียมกัน ก็คือมาแล้วก็ให้ใครคนหนึ่งโพสต์แล้วเขาก็รู้ว่าพอโพสต์ปุ๊บเนี่ย ดิฉันก็จะต้องทำคลิป อธิบายหรือพูดถึงทั้งๆที่ในคลิปที่อธิบายหรือพูดถึงไม่ได้มีอะไรที่มากมายไป กว่า ที่เป็นจริงแต่เขาก็บอกว่าบิดเบือน เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาเล่าความจริงว่าดิฉันในสภาพทุเรศอะไรขนาดไหน แล้ว เห็นไหมคะมันก็จะไปสอดรับกับตอนกลางคืนที่ MI6 เนี่ย คาดเดาออกว่าจากดูจากคืออ่านภาษากายภาษาอะไรทุกอย่างความเป็นอยู่อะไรของดิฉันเนี่ย ก็สามารถจะคาดเดาได้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวที่อาคันตุกะของดิฉันไปพูดตามสตรีจัดทั้งหลายไปยืนยันความเก่งกาจของ MI6 นี่แหละค่ะดิฉันถึงบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกัน เกี่ยวกับเรื่อง ไอการที่คลิป เปิดไวน์แล้วไวน์ขวดนั้นมันเน่าไวน์ขวดที่เน่าหรือการเปิดไม่ประสบความสำเร็จหมายถึงตัวดิฉันหรือเปล่าว่าดิฉันเป็นอะไรที่เน่าสกปรกโสโครกอย่างนั้นหรือเปล่า มันก็ต้องคิดกันนะคะเพราะว่า ภาพที่จันสีเอามาใช้ก็คือจะเน้นในเชิงจิตวิทยาว่าอียานบ้าอียานจิตไม่ปกติ นี่แหละค่ะมันก็จะสอดคล้องกันตรงนี้แต่ดิฉันบอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่า แขกที่มา ดิฉันก็ไม่เข้าใจเขาจะพยายามอะไรกันคือมีการ ลากลับไปแล้วกลับออกมาใหม่อีกทีหนึ่งโดย มีคนบอกว่าให้ซื้อของไปฝากดิฉันโดยจะมาอ้างว่าสมเพศเวทนาว่าดิฉันเห็นว่าตู้เย็นว่างเปล่าไม่มีอะไรกินตอนที่นั่งคุยกันอยู่ก่อนที่เขาจะออกไปแล้วไปซื้อของเนี่ยเขาไม่ได้เห็นว่าในตู้เย็นมีอะไรนะคะ เขาไม่ได้เห็นว่าในตู้เย็นมีอะไรพอเปิดตู้เย็นตอนที่เขาซื้อของมาให้แล้วเขาบอกว่าอันนี้ต้องแช่ตู้เย็นนะแล้วเขาไปแอบส่องแอบดูอะไรตอนไหนอันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบแต่บอกตรงๆนะคะว่าเรื่องราวตรงเนี้ย คือถ้าคุณต้องดิ้นรนกันถึงขนาดนั้นดิฉันก็ ยอมสู้ฮกในความพยายามของพวกคุณแต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันขำมากก็คือว่า จากเรื่องเล่าแรกๆค่อยๆนิดๆนิดๆนิดๆตอนแรกมีแต่อียานเหม็นตอนนี้ผัวอียานก็เหม็นไปด้วยแล้วตอนแรกก็บอกบ้านอียานเหม็นแต่ไม่ได้บอกว่าเหม็นอะไรแต่พอดิฉันพูดว่าที่บ้านสูบบุหรี่กันก็อาจจะเป็นกลิ่นบุหรี่ก็ได้ทีนี้ก็ไปยืนยันว่าอุ้ยเหม็นกลิ่นบุหรี่เหม็นอับนั่งทนอยู่ไม่ไหว แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่โกหกเพิ่มเติมก็คือว่าดิฉันพยายามจะลังไว้เขาจะขอลากลับหลายครั้งแต่ดิฉันชวนให้อยู่ต่ออันนี้ไม่เป็นความจริงค่ะไม่เป็นความจริงดิฉันเองก็ยังนั่งกระสับกระส่ายคือเรา จะพูดก็ไม่ได้จริงไหมคะถ้าแขกเราเขายังไม่แสดงตัวว่าจะกลับ พอจนเขาบอกเดี๋ยวเขาจะกลับเราก็บอกโอเคเดินทางกลับไม่ได้ล้างอะไรไว้นะคะนั่งคุยกันมาโดยตลอด เขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะกลับอะไรแต่ถามหลายครั้งว่ากินข้าวเที่ยงหรือยังซึ่งเวลาที่เข้ามาน่ะมันบ่ายกว่าแล้วมันเลยเวลากินข้าวของเราไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังถามอยู่หลายครั้งเหมือนกับว่าจะไม่กินข้าวกันเหรอจะไม่กินข้าวกันเหรอ อะไรแบบนี้เราจะไปกินข้าวตอนที่แขกมาถึงถ้าเรายังไม่ได้กินข้าวถ้ามีแขกมานั่งอยู่ แล้วเราไม่ได้เตรียมที่จะเชิญแขกมาร่วมกินด้วยเราคง ไม่ยกข้าวมานั่งกินแล้วปล่อยให้แขกนั่งมองว่าเรากินอะไรกันอะไรอย่างนี้แหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ตลกในการขึ้น stream กับ จันศรีและอีธานเมื่อคืนนี้ของแขกคนนี้นี่นะคะ ก็คือตอนที่อีธานถามว่าแล้วคุณ ทำไมคือเขาจะบอกว่าดิฉันด่าเขาอยู่ตลอดเวลาด่าเขาทุกครั้งอันนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ เราเคยมีปัญหากันในช่วงต้นซึ่งเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันข่มขู่ดิฉันแล้วนะคะ ส่วนดิฉันก็แค่เอามาบอกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลงบันทึกประจำวันเขาแจ้งความแล้วเดี๋ยวจะมีตำรวจมาเคาะที่บ้านดิฉันก็เลยเอาตรงนั้นที่เขาเอามาโชว์มาให้ดูว่าอันนี้มันเป็นแค่บันทึกประจำวันนะมันเป็นบางกูของงวดที่เขาก็ใช้คำถูกก็จะพูดว่า งวดต่อไปเนี่ยเขาจะไปแจ้งความจริงๆแล้วไม่ไปมางกูของคุณจะไปแจ้งความเรื่องอะไรคะคุณมาถึงบ้านดิฉันเข้ามานั่งที่บ้านดิฉันแล้วเอาดิฉันออกไป พูดให้เสียหายเหม็นอย่างงู้นน่าสมเพชอย่างนี้ ฉันเป็นฝ่ายเสียหายนะคะ คุณเอาฉันไปนั่งพูดนั่งว่าถึงจะเป็นเรื่องจริงเอาตรงๆตามกฎหมายถึงจะเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องไป ให้ทุกคนรู้เหรอว่าดิฉันเนี่ยโอ้โหเหม็นเน่ามากอย่างงู้นอย่างนี้ฟันเหลืองฟันเหม็นหัวเหม็นตัวเหม็น มันเป็นเรื่องที่คุณต้องเอาไปพูดให้คนอื่นรู้เหรอคะแล้วคุณยังบอกคุณจะไปแจ้งความดิฉันถ้าดิฉันด่าอะไรคุณ อย่างนี้เรียกด่าเหรอคะดิฉันพูดความจริงคุณเอาดิฉันไปพูดดิฉันไม่มีสิทธิ์ออกมาอธิบายปกป้องตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ ทีนี้พอ ไอเอ็มเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่าแล้วคุณไปคอมเมนต์อะไรหรือเปล่าเขาก็ อึกอักนิดนึงแล้วก็บอกว่าก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากมายคอมเมนต์ค่ะเขาปกติเขาจะไม่ค่อยคอมเมนต์ถึงสาวิตรีหรอกจะคอมเมนต์พูดถึงดิฉันแต่ดิฉันไม่เคยได้ไปสนใจดู ถ้าพูดถึงดิฉันถึงจะมีคนมาส่งให้ดูดิฉันก็จะเฉยๆไม่อะไร เลยมีการคิดว่าถ้าคอมเมนต์ถึงสาวิตรีดิฉันต้องแขวนแน่นอนแล้วก็เป็นจริงเพราะดิฉันแขวนเขาก็เอาตรงนั้นมาเป็นข้ออ้างว่าจะต้องไปเคลียร์กับยานให้ได้ว่าด่าเขาทำไม แล้วเขาก็เอาคลิปอันนี้ไปเปิดว่าเห็นไหมหยาบคายกับเขามาก ต้องอ่าน ที่แขกของดิฉันเนี่ยคอมเมนต์ เขาคอมเมนต์ใช้คำว่าสันดานแล้วก็ใส่ร้ายว่าสาวิตรีเป็นคนที่ชอบนินทาคนอื่น ทั้งที่ สิ่งที่เขาเคยคุยกับสาวิตรีเขาอ้างว่าเขาเป็น FC ของสาวิตรีเคยซื้อผ้าสิ่งที่คุยกับสาวิตรีจะมีแค่เรื่องซื้อผ้าขายผ้าถามราคา สวัสดีขอบคุณแค่นั้นเองค่ะ ดิฉันถึงถามว่าคุณรู้จักสาวิตรีหรือคุณเคยคุยกับเขาหรือเขาเคยนินทาใคร ให้คุณฟังบ้าง ตรงนี้แหละค่ะ อวดกับคนอื่นว่ามาเดี๋ยวจะมาฉะมาอะไรมาถึงก็ไม่ได้ฉะ แต่ตอนนี้ที่ตลกตอนที่ไอ้แขกคนนี้บอกว่างวดเนี้ย ฉันจะไม่ทำมังคูฮองแล้วนะก็คือจะลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเขาที่จะแจ้งความ จะปอกเตอพลังทันทีจะไม่ จะแจ้งความ เอาผิดกล่าวโทษร้องทุกข์กล่าวโทษว่างั้นเถอะ อาจารย์หญิงอีธานก็แทรกขึ้นมาว่า จะแจ้งแต่ยานคนเดียวไม่ได้ต้องแจ้งผัวยานด้วยเพราะผัวยานอยู่ที่บ้านผัวยานอยู่ด้วยกันกับยานเป็นผัวยานถ้ายานทำผิดผัวของอียานต้องผิดด้วย ทั้งๆที่ป๊า คุณจะแจ้งความเพราะคุณบอกว่าผัวฉันกลิ่นตัวเหม็น อย่างนั้นเหรอคะ ว่ามาที่บ้านแล้วไอ้นี่กลิ่นตัวเหม็นทำให้ฉันสะอิดสะเอียนมีความผิดอย่างนั้นเหรอคะเพราะป๊าไม่ได้พูดถึงอะไรกับคุณเลยมากมายก็แค่บงชู้สวัสดีเท่านั้นเอง และอย่างที่คุณไปเล่าว่าป้านั่งอยู่ในรถกำลังจะออกไปคุณไปเคาะกระจกไม่ใช่ค่ะคุณยืนเก้ๆกังๆอยู่หน้าบ้านฉัน ป้าเข้าไปนั่งอยู่ในรถแล้วก็เห็นคุณมายืนเก้ๆกังๆอยู่หน้าบ้านป้าก็เลยเปิดกระจกถามค่ะ ว่ามาหาใครมีอะไรหรือเปล่า คุณก็บอกสามีไปว่าคุณเป็นเพื่อนกับฉันเป็นเพื่อนกับคนชื่อนี้อย่างนี้ และป้าก็เลยบอกว่าอยู่ในบ้านไปเคาะประตูเพราะว่าไฟดับออดเสียออดจะไม่มีเสียงดังก็ให้ไปเคาะประตู แล้วเขาก็ยังยืนเก๊ๆกังๆอยู่ในบ้านอยู่หน้าบ้านอีกพักหนึ่งจนที่ดิฉันไปเปิดหน้าต่างอ้าว ว่าไปดูว่าป้าตกลงเดินไปหรือเอารถไปถึงได้เห็นแล้วก็เลยชวนเข้ามาตอนที่ป้ากลับเข้ามา ก็ยังไม่ได้เข้าไปในห้องครัวก็เรายังยืนคุยกันอยู่ตรงหน้าประตูเพราะเธอก็ยังเก๊ๆกังๆคือไม่รู้ว่าจะไปอะไรยังไงจะตัดสินใจอะไรยังไงหรือเปล่าเข้ามาแล้วจะไปยืนคุยกันอยู่ตรงนั้นทำไมก็ไปเข้าไปนั่งในครัวเพราะว่าในห้องโถงป้าจะนั่งอยู่ประจำเราก็เลยนั่งคุยกันในครัว นี่แหละค่ะอันนี้คือความจริง เห็นไหมคะอีธานบอกว่าต้องแจ้งความจับสามีดิฉันด้วย เพราะว่าเป็นผัวเมียกันเหมือนกับผิดก็ต้องผิดด้วยกัน มาที่บ้านแล้วป้าอยู่เราไม่ได้ตบตีเราไม่ได้หน่วงเหนี่ยวกักขังเราไม่ได้ด่าทออะไรแขกที่มาเลยนะคะ จะมาบอกว่าดิฉันร่วมกันกับสามีทำร้ายแขกที่มาบ้านอย่างนั้นเหรอคะ ดิฉันฟังแล้วดิฉันรู้สึกตลกแล้วก็คิดว่าถ้าอีเถิกมันได้ยินมันคงจะเสียวสันหลัง เอาชิบหายแล้วสิ ถ้าเมียทำผิดผัวก็ต้องถูกแจ้งความจับไปด้วยผิดไปด้วย อย่างนี้ไอ้พวยมันคงบอกไอ้ห่ากฎหมายไทยนี่ไม่ยุติธรรมเลย กูทำผิดกูโดนคนเดียวทำไมเมียกูไม่โดนด้วย20 ปีกูเจออยู่คนเดียวจริงๆรู้อย่างนี้ เอาเด็กไปทิ้งไว้บนภูเขาแถวประเทศฝรั่งเศสดีกว่าเมียกูจะได้โดนไปด้วยกัน จริงไหมคะ คืออีธานเอาอะไรมาพูดถามหน่อย ว่าจะไปแจ้งความจับสามีฉันด้วยดิฉันจะบอกป้าเธอแย่แน่แล้วเธอต้องหนีออกนอกประเทศแล้วนะบอกจะหนีทำไมก็บอกว่าเนี่ยมีผู้รู้ทางกฎหมายทางเมืองไทยกำลังแนะนำให้ผู้หญิงที่มาบ้านเราวันนั้นน่ะไปแจ้งความจับคุณด้วยเพราะว่าคุณเป็นสามีของฉันคุณอยู่ในบ้านขณะที่เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีความผิดด้วย ป้าก็ยังงงว่าเขาจะแจ้งความคุณเรื่องอะไรเข้ามาบ้านเราเราเปิดประตูให้เขามานั่งคุยกันจากนั้นเขาเอาคุณไปว่าเสียหายหายแล้วเขาจะไปแจ้งความจับคุณเนี่ยนะ <laughs> แต่ป้าพูดขึ้นมาคำหนึ่งที่ฉัน เกือบน้ำตาไหล คนไทยเขาทำกันอย่างนี้เหรอกับคนไทยด้วยกัน ดิฉันอึ้งค่ะและก็รู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ไม่เป็นไรเอาละค่ะเดี๋ยวเราคลิปแรกจะยาวเกินไปอีกแล้วแต่เดี๋ยวมาจบคลิปกันที่ตรงนี้นิดนึงค่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะคะไม่ได้ตั้งใจจะไปคุยตรงจุดนี้แต่จะไปดูว่าคลิปที่ดิฉัน แคปเอามาเนี่ยที่ลาเต้เอามาเปิดเนี่ยมันเป็นคลิปที่เพิ่งลงใหม่หรืออะไรยังไงนะคะเห็นข้างล่างจะเขียนว่าจันสีนิว ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ใน Facebook อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยเข้าไปดู แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีไม่เห็นคลิปนะคะไม่เห็นคลิปอันนี้ แต่เหลือบสายตาไปที่ตรง หน้าปก ของตัว Facebook ของจันสีเนี่ยเห็นอะไรไหมคะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อันนี้ดิฉัน ไม่แน่ใจนะจันศรีอาจจะจบตรีที่ศรีปทุมแล้วก็ไปต่อโทที่เกษตรหรือเปล่า หรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นดิฉันก็ต้องขอโทษด้วยแต่ที่เราทุกคนทราบแล้วก็ที่จันศรีพูดมาเสมอก็คือว่าจันศรีจบจากศรีปทุมแต่สามีคนแรกของจันศรีต่างหากที่เรียนเกษตรศาสตร์และเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งมากก็เลยมาช่วยติว ดิฉันอยากบอกว่าคือจันศรีเองก็คือเคยด่าไอ้ไหลอยู่หลายรอบเหมือนกันว่าไอ้ไหลเอาประวัติคนนั้นคนนี้มา ถ้าจันศรีไม่ได้จบโทเกษตรศาสตร์ จันศรีก็ไม่ต่างกันกับไอ้ไหลก็คือ ใส่ประวัติปลอมๆเช่นกันนะคะ แต่ถ้าจบโทเกษตรศาสตร์ดิฉันก็ขอโทษด้วยก็ถือว่าเป็นความผิดของดิฉันก็แล้วกัน แต่ไม่เคยได้ยินว่าจันศรีพูดว่าตัวเองไปเรียนโทต่อที่เกษตรหรืออะไรยังไงแต่ก็ไม่แน่นะคะอันนั้นดิฉันเผื่อเอาไว้เพราะว่างงเพราะว่า ดูเหมือนคือทำไมไม่ใส่ศรีปทุมไปด้วยแล้วก็คือตีศรีปทุมโทเกษตรศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยให้มันเคลียร์เพราะคุณเวลาคุณเล่าคุณพูดแต่คุณจบศรีปทุม แต่ถึงเวลาในเฟซคุณบอกคุณเขียนว่าจบที่ เกษตรศาสตร์อย่างเงี้ยคนก็จะงงได้นะคะ FC ของจันทรีอาจจะเอ๊ะตกลงยังไงกันก็ใส่ให้มันเคลียร์ๆก็แล้วกันค่ะ หรือไม่ก็ถือซะว่าการพูดเล่นแต่เป็นการพูดเล่นที่จริงจังนะคะส่วนมากเด็กๆทำ Facebook ก็จะบอกว่าทำงานที่บริษัทพ่อแม่อะไรทำนองนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วเนาะแล้วเราก็เป็นคนที่มีหน้ามีตามีคนเชื่อถือด้วยในโลกเสมือนใบนี้เพราะฉะนั้นก็อะไรที่มันไม่เคลียร์ก็เอาให้เคลียร์ซะก็แล้วกันค่ะค่ะแล้วก็ในส่วนของอคันตุกะเนี่ยดิฉัน เมื่อถึงตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่า มันก็คุ้มกันอยู่นะที่ให้เขาเอาเราไปนั่งว่าอะไรอย่างนี้มันคุ้มตรงไหนรู้ไหมคะ คุณอคันตุกะเองก็สมใจนึกคืออยากมีที่วางส้นตีนในช่อง YouTube ตอนนี้ก็ได้ออกไปหลายช่องวันนี้ที่ดิฉันยังพูดต่ออีกนิดหนึ่งเพราะว่าช่องที่เป็นช่องนักปั้นอย่างช่อง 10G ยังไม่ได้มีโอกาสได้เปิด StreamYard ให้อคันตุกะเนี่ยได้ขึ้นไปพูดเพราะก็ไปมาแล้วหลายช่องให้แสงมาแล้วหลายช่อง ช่องนักปั้นจริงๆตัวส่งจริงๆก็คือช่อง 10G ก็น่าจะได้โอกาสนั้นไปด้วยหรือว่าจะเข็ดขี้อ่อนขี้แก่กับการเปิดหลาย EP กับเสือลายหมานะคะ แล้วมันไม่บูมมันไม่ปังหรืออาจจะมองว่าเอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ก็เลยไม่อยากให้ช่องตัวเองเสียชื่อเสียงหรือเปล่าเลยไม่จัด StreamYard ให้อุตส่าห์ส่งไปทั้งทีแต่ให้คนอื่นได้รับไปเต็มๆก็ถือว่า อย่างที่หลายคนบอกว่าเนี่ยเป็นดาวเด่น ในข้ามคืนดิฉันก็ ยินดีด้วยจริงๆที่เป็นตัวหลักสำคัญในการที่ทำให้แขกคนนี้ที่อยากมีพื้นที่อยากได้ไปช่องนั้นช่องนี้ทุกคนก็เชิญไปบทใครๆก็อยากคว้าตัวใครๆก็อยากติดต่อใครๆก็อยากจะได้ไปประดับช่อง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะยินดีด้วยค่ะคุณอยากมีพื้นที่เพราะว่าคุณอยากที่จะทำ ธุรกิจทัวร์ทำธุรกิจท่องเที่ยวอะไรเล็กๆของคุณคุณได้พื้นที่แล้วนะคะรักษามันไว้ให้ดีค่ะได้มาแล้วการได้มาบางครั้งมันไม่ยากหรอกค่ะแต่การที่จะรักษาฐานเอาไว้เนี่ยมันยากหน่อยนะคะ วันนี้บุกมาบ้านดิฉันเลยได้พื้นที่ต่อไปจะต้องทำยังไงคะเอาตำรวจมาลากผัวอียานเข้าคุกให้ได้ใช่ไหมคะ ถึงจะได้พื้นที่อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกช่องก็ได้พูดถึงได้มีคอนเทนต์ช่องเล็กช่องน้อยช่องอะไรเอาไปได้พูดได้อะไรหมดนะคะโหนกันได้หมดทุกคนไม่ว่าจะฝั่งเขาหรือฝั่งเราฝั่งเราก็มีเรื่องราวพูดก็ถือว่าได้คอนเทนต์กันไปก็ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเรื่องนี้ เราเป็นอย่างไร เรารู้ของเราดีอยู่ ใครจะพูดอะไรยังไงมันไม่ได้ทำให้เราเน่า หรือเรากลวงหรือเราเลวไปตามปากที่พูด คนที่เอาใจเร็วๆเอาปากเร็วๆมาพ่นน้ำลายใส่เรา เราอาจจะเหม็นเน่าน้ำลายเขาบ้างแต่พอล้างมันก็ออกค่ะ ล้างด้วยความจริงล้างด้วยความดีมันก็ออก ก็ขออวยพรให้คนที่ตอนนี้มีที่วางส้นตีนในช่อง YouTube แล้วนะคะจากความที่เป็นช่องกระจอกกระจอกแค่ ขายกับข้าวตอนนี้น่าจะมีคนไปสนับสนุนส่งเสริมเยอะ ยินดีด้วยค่ะแล้วก็ขอให้รักษาความเด่นความดังนี้ให้ได้ตลอด ค่ะให้รักษาความดังนี้ไว้ได้ตลอดอย่าได้อายควายนะคะควายตายไป ยังมีเขาคงเหลือ คนเรา ดับไป สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาค่ะ